ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ความหวังดับวูบ เมื่ออเมริกาเตือนประชาชนของตัวเองไม่ควรมาเที่ยวประเทศไทย เดี๋ยวข่าวอันนี้จะลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอนะครับ ครับก็ขอพูดความเห็นของตัวเองก่อน คือถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันผิดแนวทางมันตั้งแต่ต้นน่ะ ยังไงก็ไม่มีวันให้กำลังใจหรอก ก็จะรอดูกันต่อไปว่าเขาจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง คือถ้าเปิดแบบผิดแนวทาง คือเหมือนกัดกระดุมผิดเม็ดน่ะ ยังไงก็ไม่มีวันจะใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยได้ คือมันกระเทือน กระเทือนอย่างมาก เพราะว่ามันมีอันนึงที่เขาจัดอันดับว่านักท่องเที่ยวประเทศไหนที่เขามาเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มากที่สุดเนี่ย ปรากฏว่าคืออเมริกันนะ แต่ต้องให้ความยุติธรรมนิดนึงว่าคือทางการอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้ห้าม แต่ว่ามันเป็นเลเวลสี่ระดับสี่เลยว่าระดับเดียวกับพวกกลายพันธุ์เลย <laughs> ว่าไม่ไม่ควรมา ก็ไม่ได้ห้าม แต่ไม่ควรมาเที่ยวประเทศไทย ฉะนั้นก็กระเทือนว่านักท่องเที่ยวจะต้องที่มาจากอเมริกันจะต้องลดลงแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันก็กระเทือนกับกลุ่มเราด้วยนิดนึงว่าใครที่รอแฟนที่อยู่อเมริกาจะมาเนี่ย คือเขาไม่ได้ห้ามหรอก แต่ว่าบางคนอาจจะเห็นว่าทางการเตือนอาจจะจิตตกก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมหมายถึงว่าคนที่แค่อยากมาแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นใดๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเคยพูดว่าทำไมนะ ประเทศแซนด์บ็อกซ์เนี่ย <laughs> แล้วก็ มีคนมวนก่อนเราเรียกประเทศภูเก็ตแล้วมีคนบอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้เขาเป็นประเทศใหม่แล้วเหรอไม่ใช่ คือเราเปรียบเทียบไง เพราะว่าเขาจะพยายามเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยจะพยายามทำตัวแยกออกมาจากประเทศหลักอีกทีนึง คือไม่ใช่แยกประเทศของจริง แต่เป็นการสื่อให้ชาวโลกรู้ว่าเฮ้ยภูเก็ตไม่ใช่ประเทศไทยนะ ประเทศไทยจะพุ่งแค่ไหนเนี่ยภูเก็ตไม่พุ่งนะหรืออะไรอย่างเงี้ย ประเทศแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเขาก็หวังกับนักท่องเที่ยวตรงนี้มากใช่ไหม คือที่เขาพยายามจะสื่อคือว่าเมื่อเปิดแบบผิดวิธี แนวคิดมันผิด ยังไงมันก็ไม่มีวันถูกต้องได้ อย่างสมมุติว่าใครที่เอาเปรียบเทียบนะ ใครที่คิดจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยการกู้ คือคุณสมมุติว่าคุณไม่ได้มีประสบการณ์ใดๆ ไม่เคยทำงานหรือทำธุรกิจนั้นไม่เคยขายของชิ้นแบบนั้นมาก่อนเลย แล้วคุณคิดจะเปิดร้านหรือเปิดบริษัทขายไอ้สินค้าตัวนี้ แต่คุณไม่ได้รู้จักไม่ได้คล่องอะไรเลยเกี่ยวกับสินค้าตัวนั้น แล้วคุณก็เริ่มต้นด้วยการไปกู้เงินในธนาคาร อันนี้แหละคือผิด เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือบริษัทนั้นหรือร้านนั้นก็จะต้องเจ๊ง เพราะว่าเริ่มต้นจากการที่ไม่รู้เรื่องมากพอ คือไม่มีความเข้มแข็งมากพอ เสร็จแล้วก็ไปกู้เงินซะก่อน แต่ว่าถ้าให้ถูกต้องก็คือเริ่มต้นจากอาจจะไปฝึกงานในที่อื่น คือหมายถึงว่าหาประสบการณ์ก่อนนะใช่ไหมทำความรู้จักกับสินค้า ทำความรู้จักกับตลาดอะไรประมาณเนี้ย คือเริ่มต้นจากการไม่ใช้เงิน แล้วพอรู้สึกว่าโอเคแล้วว่าทำไปได้ดีก็ค่อยๆลงทุน เริ่มต้นจากเงินตัวเองแล้วก็ค่อยไปกู้ในที่สุด อันนี้คือแนวทางที่ถูกต้อง คืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกันนะ แต่แค่เปรียบเทียบเฉยๆว่าแนวทางของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเอาว่ามันไม่ถูกต้องในแง่ที่ว่ากฎระเบียบบีบบังคับมากเกินไป ทำอะไรเยอะแยะ คือฉีดวัคซีนอย่างเดียวควรจะพอได้แล้ว ก็ต้องรู้ว่าทั่วโลกเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเขามีมี option จะไปที่อื่นอีกเยอะแยะแต่คุณก็เหมือนกับว่าคืออาจจะคิดว่าเออขอรับนิดเดียวเพื่อลองดูก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ ไปใช้วิธีอื่น อาจจะเปิดเฉพาะบางประเทศก่อนเพื่อทดลองอะไรก็ว่ากันไปแต่นี่คือรับหมดแต่ว่าใช้วิธีบีบบังคับอย่างมากในการออกกฎสารพัดมากมายแล้วก็ยังเอาเรื่องของตัวเลขการติดเชื้อมาเป็นเกณฑ์ว่าถ้าเกิดเกินเท่านี้ก็อาจจะปิดคือตัวเองก็เสี่ยงจะโดนทางการในประเทศตัวเองเนี่ยอยู่ดีๆก็สั่งปิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องของตัวเลขการติดเชื้อมันเป็นอะไรที่อ่อนไหวมาก อ่าแล้วก็เท่าที่อ่านข่าวมาคือเขายังคิดว่าคือคนในเกาะเองอาจจะนึกว่าเยอะหมื่นกว่าคนเนี่ยจากล้านกว่าคนเนี่ยนะแต่ความจริงคือมันน้อย แล้วเขายังคิดว่าในคนที่มาน้อยเนี่ยเพราะว่าการติดเชื้อของประเทศไทยมันสูง เขาก็พยายามจะสื่อกับชาวโลกว่าของภูเก็ตมันต่ำ แล้วก็อย่างที่เคยพูดไปว่าคนในประเทศขนาดฉีดวัคซีนพร้อมตรวจโควิดก็ยังไม่ให้เข้า ครับก็คือประกาศจนถึงสิบหกสิงหาหลังจากนั้นยังไงไม่รู้ คนต่างชาติก็ฉีดวัคซีนแล้วตรวจโควิดก่อนมาแล้วตรวจตอนอยู่ในเกาะตั้งสามรอบคือมันเยอะ แต่สุดท้ายโควิดในเกาะก็ยังเพิ่มอยู่ดีแล้วถ้ามันเพิ่มมากกว่านี้จะยังไงคือเรียกได้ว่าตัวเองทำตัวเองด้วยส่วนหนึ่งตัวเองปิดกั้นตัวเองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ ไปกั้นต่างชาติให้มาน้อยด้วยอีกส่วนหนึ่งตกลงว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาสำเร็จ แล้วด้วยความเสี่ยงแบบนี้อ่ะพออเมริกาเตือนคนของตัวเองว่าไม่ควรมาไทยปุ๊บอ่ะ ก็ไม่ยังไม่จบแต่ว่าลูกค้าก็จะน้อยลงอีกแล้วน้อยแล้วจะทำยังไงนี่แหละที่เราอยากจะรู้น้อยแล้วจะยังไงจะลากกันต่อหรือจะปิดโครงการหรือยังไงครับข่าวหลังๆของ Sandbox เนี่ยเราก็จะเป็นเชิงแบบนี้ซะตลอดนะเราไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวมันออกมาอย่างนี้เป็นข่าวร้ายตลอดอย่างที่บอกคือถ้าเกิดทำถูกต้องนะเราก็จะร่วมให้กำลังใจ นะเราจะผ่านมันไปด้วยกันหรืออะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้คือเราคิดว่าผิดแนวฉะนั้นเราก็จะเป็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความหวังดี ว่าหวังว่าจะเปลี่ยนแนวทางได้แนวทางที่เราคิดว่าควรจะเป็นก็คือให้โปรโมชั่นลูกค้าลดขั้นตอน ซี โอ อี ไม่ต้องขอ คือเราคิดว่าเขามี ซี โอ อี เพราะว่าจะให้ตรวจเอกสารก่อนมาคือถ้าคิดว่าคนของตัวเองเนี่ยโอเคอยู่แล้วแค่ตรวจเอกสารนะจริงๆสายการบินพนักงานเขาก็ทำได้คือประเทศเรานี่มันเป็นเชิงว่าไม่เคยไว้ใจใครเลยแม้กระทั่งประชาชนของตัวเองไม่รู้จริงหรือเปล่าว่าเมื่อก่อนเอาสำเนาบัตรประชาชนอย่างเดียวหรือให้ดูหน้าบัตรอย่างเดียว หลังๆต้องดูเลขหลังบัตรด้วยต้องให้กรอกเลขหลังบัตรด้วยคือไม่ไว้ใจประชาชนของตัวเอง ไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้นก็เลยเป็นแบบนี้ตรวจกันหลายรอบหลายขั้นตอนดูเหมือนว่าจะเข้มงวดดี ถึงจะดีแต่ความจริงคือเข้มงวดมากเกินไปเพราะว่าไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น ฉะนั้นการตรวจเอกสารให้แค่พนักงานสายการบินที่โหลดกระเป๋าในประเทศต้นทางเนี่ยเขาตรวจก็พอแล้วว่าโอ้มีใบตรวจโควิดไหมมีวีซ่าไหมเอกสารทุกอย่างโอเคไหมแค่นั้นจบไม่ต้องขอ ซี โอ อี ไม่ต้องจองตรวจโควิดถึงสามรอบจริงๆแล้วฉีดวัคซีนไม่ควรตรวจโควิดด้วยซ้ำ ไม่ต้องซื้อประกันเราควรจะให้โปรโมชั่นประกันฟรีแต่ถ้าเกิดอยากรอบคอบตอนอยู่บนเกาะก็แจกโปรไปสิให้ตรวจแอนติเจนฟรี ในวันที่เท่านี้เท่านี้เชื่อว่าเขายินดีมา เผลอๆนะต้องโปรแบบว่าให้แรงจูงใจนักท่องเที่ยวด้วยให้ประกันฟรีลดราคาโรงแรมทั่วประเทศถ้าเขาไปหรืออะไรเงี้ยคือเวลานี้เราควรทำตัวแบบนี้ไม่ใช่มาทำตัวจิตตกอย่างที่บอกครับบีบสารพัดคนในประเทศก็เข้าไม่ได้คนต่างชาติก็เข้ายากแถมยังเอาเรื่องเกณฑ์ติดเชื้อมากั้นเหมือนทำอะไรแบบไม่เอาสักทางอ่ะเหมือนเหยียบเรือหลายแคมอะไรอย่างเงี้ยอันนึงก็กังวลเรื่องโควิดอันนึงก็จะเปิดและสุดท้ายไม่ได้เรื่องสักอย่างเพราะโควิดในประเทศก็พุ่งเอาแถมโควิดในเกาะก็ทำท่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วจำนวนนักท่องเที่ยวก็เริ่มจะลดลงเรื่อยๆสุดท้ายเละไปหมดไม่ได้อะไรสักทางหนึ่งเลย ครับต่อไปก็เป็นข่าวนะครับจะมีอยู่สองอันที่จะพูดถึง ก็เพื่อให้ความยุติธรรมนะครับว่าอเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้เตือนประชาชนของตัวเองแค่ว่าไม่ควรมาประเทศไทยแค่อย่างเดียวเขาก็เตือนว่าไม่ควรไปประเทศอื่นด้วยแต่บังเอิญว่าเราดันไปถึงขั้นเลเวล โฟร์ very high เลยดูในข่าวนะครับอันแรกก็คือ ย่อหน้าตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเตือนไม่ควรไปเที่ยวมากกว่าเจ็ดสิบประเทศรวมถึงทั้งประเทศเพื่อนบ้านด้วยมาเลเซียอินโดนีเซีย เมียนมา ก็โดนกันทั่วหน้าฝรั่งเศสก็โดน คือประเทศอื่นเขาจะยังไงไม่รู้แหละแต่ว่าของสำหรับประเทศนี้เนี่ยประเทศเราเนี่ยอเมริกันคือคนที่มาเที่ยวมากที่สุดในแซนด์บ็อกซ์ นะไม่ไม่รู้ว่านอกแซนด์บ็อกซ์จะมากที่สุดหรือเปล่าแต่เดาว่าน่าจะใช่เหตุผลของการเตือนประชาชนก็คือจากสถานการณ์ในประเทศไทย ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ฉีดวัคซีนครบก็ตามแต่ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยมันเสี่ยงในการที่จะเกิดโควิดกลายพันธุ์ไม่ใช่อะไรเพราะว่าจากตัวเลขที่สูงนั่นเองก็มีแนวโน้มความเป็นไปได้ คือเขามองว่าการมาเที่ยวในประเทศเราในเวลานี้ถือว่าเสี่ยง ฉะนั้นถ้าเรายังอยากได้นักท่องเที่ยวอยู่อีก นะคือเอาไม่ได้ส่งเสริมให้ปิดนะส่งเสริมให้เปิดต่อไปแต่เราควรที่จะจูงใจเขามากกว่าการบังคับ คือไม่ควรโลเลไม่ควรทำแบบว่าจะเอาทุกอย่างอะไรเงี้ยถ้าจะปิดก็คือปิดคือคือแต่อย่างที่บอกไม่ได้ให้ไม่ได้ส่งเสริมให้ปิดนะให้เปิดถ้าจะเปิดก็คือลุยเต็มที่ให้โปรโมชั่นให้แรงจูงใจเขาให้มา แล้วก็มาข่าวที่สองนะครับตามหัวข้อเลยการท่องเที่ยวไตรมาสสามเนี่ยสิ้นหวังเพราะว่าอเมริกาแนะนำประชาชนตัวเองไม่ให้มาเที่ยวในประเทศไทย อ๊อฟก็เลยนึกขึ้นได้การท่องเที่ยวเนี่ยตั้งตัวเลขไว้ซะสวยหรูปีนี้อยากจะได้สามล้านวงเล็บก็คือตั้งแต่กรกฎาถึงสิ้นปีก็หกเดือนใช่ไหมเดือนแรกเปิดมายังได้แค่หมื่นกว่า แล้วถ้าเดือนสิงหากันกันยาก็หมื่นกว่าหมื่นกว่าเพราะเขามองว่าเป็นหน้าฝนคนมาไม่เยอะอยู่แล้วฉะนั้นก็เหลือความหวังอีกแค่สามเดือนสุดท้ายก็เดือนละเกือบล้านเลยนะจากหมื่นเป็นล้านเนี่ยเอาอะไรมาคิดอ่าแล้วตอนหลังก็มีคนบอกว่า ล้านหนึ่งก็ดีแล้วอันนั้นก็ยังเยอะไปอีกเพราะเดือนละหลักหมื่นสามเดือนก็เหลืออีกตั้ง แปดเก้า แสนต้องมีภายในสามเดือน ครับแล้วก็ไอ้วิธีการต้องขอ ซี โอ อี ก่อนนี่แหละคือตัวปัญหาเพราะว่าเท่ากับว่าทั้ง แปดเก้า แสนคนนั้นน่ะจะต้องขอ ซี โอ อี หมดเลย แล้วถามว่าคือคนที่ยอมขอ ซี โอ อี ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยคือคนที่จำเป็นที่จะต้องมาเขาจึงยอมศึกษา แต่ว่าไอ้ แปดเก้า แสนคนเนี่ยเขาจะอยากศึกษาก่อนมาไหมเผลอๆไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องขอ ซี โอ อี อยู่ดีๆซื้อตั๋วมาเลยอ้าวปรากฏว่าเสียตังค์ฟรี ไปให้ตังค์สายการบินอีก แล้วก็ตอนหลังสุดก็ลดลงอีกเหลือ หกเจ็ด แสนเดี๋ยวจะดูว่า จะลดลงอีกเหลือเท่าไหร่อาจจะแค่แสนกว่าก็ดีแล้วมั้งอะไรอย่างนี้ตอนหลังต้องพูดอย่างนี้หรือเปล่า แล้วทีนี้ถ้านักท่องเที่ยวน้อยเกินไปเนี่ย แต่ว่ากิจการที่เขาเปิดเนี่ยเขาไม่ได้เปิดฟรีนะค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าที่ค่าพนักงานหรือค่าจะเข้าชาพลัสอะไรเขาก็ต้องจ่ายไป คนที่จะได้เยอะก็คงเป็นพวกที่เอ่อออฟก็ไม่รู้นะให้ตรวจโควิดสามครั้งตอนอยู่บนเกาะไปทำไมก็คือพวกนั้นแหละคงจะยังคง รับเละอยู่ แล้วทีนี้ตั้งแต่เราออกข่าวแซนด์บ็อกซ์ในแง่วิจารณ์นะช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีบางคนซึ่งส่วนน้อยมากๆครับก็มาพูดว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะดีขึ้นเอ่อเดี๋ยวกฎระเบียบต่างๆจะค่อยๆผ่อนคลายเอาว่านับวันมีแต่จะยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นสำหรับตัวจังหวัดภูเก็ตเนี่ย แล้วเขาก็เชื่อเลยเขายอมรับลูกค้าน้อยคือคือออฟเชื่อว่าเขาไม่คุ้มส่วนใหญ่นะเชื่อว่าเขาไม่คุ้มแต่ยอมเพราะว่าหวังกับไตรมาสสุดท้ายซึ่งเป็นช่วงการท่องเที่ยวของเราแต่ว่า ความหวังมันอยู่ตรงที่ว่าคนจัดการประเทศเนี่ยเขาจะควบคุมโควิดได้ไหมวันก่อนออฟได้ยินอันนึงคือมันจะลากไปจนถึงพฤศจิกาเขาว่าไงนะ ฉะนั้นถ้าลากไปถึงพฤศจิกาเนี่ย สถานการณ์มันจะเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็หวังว่าจะได้เปิดกันตอนช่วงไตรมาสสามแล้วก็พอถึงจังหวะที่กำลังจะได้เปิดถึงแม้จะแค่ไม่กี่สัปดาห์ก็ตามกลายเป็นว่ามีโควิดเวฟสองก็ไม่ได้เปิด งานนี้อย่าโทษโควิดเลยนะครับโทษคนจัดการประเทศโทษคนออกกฎ ที่เอาแต่ประมาทชะล่าใจ เสร็จแล้วก็ทำพังสารพัดแล้วก็ไม่มีใครไปเอาผิดเขาได้ แล้วเชื่อว่าสิ่งที่ร้ายแรงกว่าตัวเลขการติดโควิดในประเทศก็คือข่าว คือข่าวเนี่ยสำนักข่าวเขาก็คงไม่ได้แต่งขึ้นเองใช่ไหมคือเพราะการบริหารของเรานั่นแหละมันทำให้สถานการณ์ออกมาเหมือนดูน่ากลัวน่ากลัวกว่าความเป็นจริงฉะนั้นบางทีเขาไม่ได้รู้ตัวเลขด้วยซ้ำนะคืออย่างตัวเองถ้าไม่ได้ดูข่าวหรือไม่ได้กดดูสถิติเนี่ยเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าติดไปเท่าไหร่แล้วบางทีเขาไม่รู้ตัวเลขด้วยซ้ำแต่ว่าพอเห็นสถานการณ์โอ้โหนู่นนั่นนี่สารพัดเนี่ย คือคนเขาก็ไม่อยากมา ฉะนั้นแล้วความเป็นไปได้หลังจากนี้อันแรกก็คือขึ้นอยู่ความจิตตกของคนจัดการ ถ้าเกิดว่าต่อให้มันสูงกว่านี้มากเนี่ย ถ้าเกิดเขาจะไม่ปิดสักอย่างนะ เขาก็ทำได้ แต่ว่าความจิตตกของเขา ความกลัวเสียหน้าของเขาเนี่ย ถ้าตัวเลขทั้งในประเทศแล้วก็ทั้งของจังหวัดท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตหรือสมุยเนี่ย เกิดมันสูงขึ้นกว่านี้เยอะขึ้นมาเนี่ย ความรักษาหน้าของเขาเนี่ยอาจจะทำให้เขาปิดเรื่องนี้ไป ซึ่งมันก็จะน่าเสียดาย หรือ หรือถ้าไม่ปิดก็กลับไปกักตัวเหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันสถานการณ์ต่อไปมันอาจจะประมาณนี้ หรืออีกแบบนึงก็คือเขาก็จะหามุกใหม่ เรื่องแซนด์บ็อกซ์อะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะทำเป็นเงียบๆไป หมายถึงว่ายังเปิดอยู่ แต่เขาจะทำเป็นเงียบๆ แล้วเขาก็จะไปพยายามหามุกใหม่ หาที่ใหม่อะไรของเขาไปเรื่อย คือเป็นการเหมือนเดินชนกำแพงไปเรื่อยๆ เพราะตัวเองเนี่ยแหละก่อกำแพงเอาไว้ ก็คือกฎระเบียบมากมาย แล้วก็พยายามยึดติดกับเรื่องของตัวเลข ว่ายังไงก็ห้ามเยอะ ถ้าเยอะเราจะจิตตกอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเหมือนพยายามเดินชนกำแพงไปเรื่อยๆ หามุกใหม่ยังไงก็ชนกำแพงอยู่ดี สุดท้ายก็ออกมาก็คือมั่วอยู่ดี ตัวเลขน้อยอยู่ดี หมายถึงตัวเลขคนเข้ามาเที่ยวก็น้อยอยู่ดี แล้วความเสี่ยงยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ตามข่าวนี้ก็ทางคนจัดการก็คาดหวังไง คือทุกคนพยายามคาดหวังหมดแหละ ช่วงนี้พยายามอดทนนะ สามเดือนแรกน้อยไม่เป็นไร เขาคาดหวังกับปลายปีใช่ไหม ว่าอย่างเช่นทางยุโรปเนี่ยเข้าสู่หน้าหนาวแล้วใช่ไหม พวกเขาไม่มีทางเลือกหรอก เขาจะต้องมาประเทศเขตร้อนแบบเรา ซึ่งอากาศก็กำลังดี แต่หารู้ไหม ความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งคือ ปลายปียุโรปเขาจะเป็นแบบปีที่แล้วหรือเปล่า ที่ห้ามประชาชนตัวเองออกไป ถ้าเกิดใช่ขึ้นมาปุ๊บ ยังไงต่อ ไม่มีคนมาอีกตามเคย แล้วก็จังหวัดอื่นๆที่พยายามจะเปิดต่อจากภูเก็ตกับสมุยอย่างกระบี่พังงา ซึ่งพังงาเคยเห็นใน Facebook ของทางการว่าเลียนแบบภูเก็ตชัดๆ ห้ามคนภายนอกเข้านอกจังหวัดเข้าแม้กระทั่งฉีดวัคซีนหรือตรวจโควิด พร้อมกันก็ยังไม่ให้เข้าอย่างเงี้ย อ่ะ เลียนแบบยังไม่ทันเปิดเลยอดซะแล้ว คืออดในที่นี้หมายถึงว่าลูกค้าแบบแทบจะไม่มีจะเข้ามา ครับ แล้วก็ที่ท่านผู้นำบอกว่าจะเปิดประเทศให้ได้ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ไอ้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของเขานี่มันเริ่มต้นตอนกรกฎาใช่ไหม ฉะนั้นกลายเป็นว่าตุลาต้องโอเคนะ แต่ว่าผลปรากฏว่าตอนนี้ชักจะไม่ work ซะแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปฉันจะค่อยๆทำตัวเงียบๆไปแล้วกัน ไอ้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันของฉันเนี่ย ตอนนั้นพอดีเพิ่งตื่นเลยละเมอนะ แล้วเพื่อนๆตอนนี้คิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ